ครับ สวัสดีครับ <coughs> นี่ครับ กลับมาพบกับ Bioshock Infinite นะครับ ในตอนที่ 3ยังไงเดียไม่รู้ว่าตอน ก็บอกอยู่หลายรอบว่าจะแยกใช่ไหม <laughs> สรุปก็ยังไม่ได้แยก ไม่รู้ทำไมสงสัยขี้เกียจนะ รู้เปล่าว่า โอ้โห ไอระบบ checkpoint ใหม่เนี่ยทำให้ผมต้องกลับไปเล่นอีก10นาทีอ่ะโห กลับไปทำตั้งแต่นู่นอ่ะ ไกลมากเลย ตั้งแต่ยังไม่ไปเอา save ตั้งแต่ต้องมาเนี่ย ตรงเนี้ย ตอนนี้ผมต้อง <laughs> กลับมาเริ่มตรงนี้ใหม่เนี่ย รู้สึกว่าไอตาที่เป็นหัวหน้ามันจะวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม แต่เราไปลุยกันดีกว่า
Shortly after 1 o'clock this afternoon, the scoundrel,
ใคร วะ
believed now by many to be Vox Populi, began his terrible rampage.
อ๋ออีกา
Trouble began almost instantly. Full of wrath and bent on harm, the anarchist maliciously wounded several Columbian peacemakers,
ผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย จะ นั่ง ทำไมอ่ะ
before then arming himself and firing into an assemblage of virtuous fairgoers. As of this hour, he is considered wholly responsible for causing at least 8 God-fearing Colombians to meet their maker in heaven.
นะฮะ ตรง นี้รู้สึกจะไม่มีอะไรนะครับ
He is considered brimming with danger and evil intent,
ใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
and we implore you not to tempt ruination by facing him without aid of Columbia's finest.
ไม่มี แบบเป็นประตูกล อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีเนาะ
Now,
มางั้นก็ไปกัน
back to the music.
ตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะมีอะไรโผล่มา นี่คือลิฟต์นี่คือขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ยเหมือนมันไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะ อ๋อ นี่ไง อะไรเนี่ยเอา Demas Petino ทำไมมีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆไงไม่รู้นะ เอา raise อะไรเนี่ยขนาดไหนผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย protecting เหรอ โอ้ ไม่จำเป็นครับ ผมเป็นพวกงก เงินอยู่แล้ว <coughs> 568 ดอลลาร์ มันเครื่องฉายหนังนี่หว่า ที่นี่เหมือนจะไม่มีใครนะฮะ คอมสต็อกบอกว่า สมอง เผ่าอินเดียนนะครับ ได้มีเงินให้เก็บอยู่ เราขึ้นมาเหยียบบนนี้เลยทีเดียว Study อ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของสมองหรือว่ายังไง ฮะ เราต้องไปทางไหนครับ ทางโน้นใช่ไหม Protecting our peace เหมือนเป็นสำนักงานการเมืองหรืออะไรสักอย่างนะแถวนี้ ฮะ ดูสิ อะไรเนี่ย Voxophone
Sweet Mother of Columbia, why do we worship three symbols in your memory? We worship the sword
First Zealot
so that we might avenge you.
เหมือนเป็นพวกสาวกนะ
We worship the raven
เพราะว่าแต่งตัวแบบนั้น
so that we might cover the city with eyes.
อย่า
We worship
กูรู้นะมึงอยู่ในแถวนี้แน่นอน
the coffin
ใช่หรือไม่
because it symbolizes the weight of our failure.
ว้าว ก่อนที่เราจะไปนะครับ <coughs> มาดูตรงนี้ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย Gear Gear is special clothing that grant you unique ability คุณสามารถใส่ได้ 4 ชิ้น ในหนึ่งครั้งนั้นนะหนึ่งแบบต่อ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  manage your gear from the gameplay menu New pants urgent care decrease shield recharge delay by 1 second increase recharge อ๋อโอ้โห recharge เร็ว 2 เท่า แล้วก็ delay น้อยลงด้วยนะ คือเราใส่กางเกงใหม่ว่างั้นเถอะ แต่มันจะมีให้เราเลือกอะแล้วเราไม่เห็นกางเกงเราด้วยซ้ำ อยากเห็นตัวเราเองจังเลยฮะ แต่มันเป็น BioShock มันเป็น first person มันไม่ใช่ third person อือฮึรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะแถวนี้ แล้วมือผมก็ไหม้อีกแล้ว ไปครับ จริงๆผมวิ่งได้นะ ทำไมไม่วิ่งวะ เอ้ย เปิดประตูดิอ้าว คราวนี้มันให้เราเปิดเองเหรอ เอ้ย shit เอา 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 โอ้ โอ้ god ให้ตายเถอะ ผมจะเปิดเพลงไว้แล้วกันนะฮะ ดูไม่ใช่ที่ที่น่าเดินสักเท่าไหร่นะแถวนี้ Helpful helpful โอเค With Devil Kiss equip hold and release light mouse to create an explosive trap เหรอ คือกดค้างไว้แล้วก็จะทำเป็นระเบิดว่างั้นเถอะหรือว่าไง Shit ทำไมเสียงมันต้องวนอย่างนั้นวะ With Devil Kiss equip hold and release right mouse to create an explosive trap. Shit รู้แล้ว นั่นแหละ ไง มึง
What's this? Some new kind of vigor?
เดี๋ยวสิ Vigor ผมว่า Vigor นี่น่าสนใจนะฮะ <laughs> Vigor คนตัวนี้ก่อนดิ น่า Murder of crows
That's a hell of a thing.
ฮ่าฮ่า <laughs> แดกมันเข้าไปอ่ะ เออ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ว้าว Murder of crows
Press to summon murderous crows.
Murderous
Hold and release to create a nest trap.
อือฮึ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับผึ้งนะฮะ กด คลิกขวาเพื่อ เสก ค้างคาวมานะฮะ แล้วก็กดค้าง จะเป็นอะไรเนี่ย nest trap อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไง shit
Show some spine!
เอาซิไปมึงอะ เฮ้ย อ่า อ่า <laughs> จริงเกมนี้ให้กระสุนปืนเยอะนะ เยอะพอสมควรเลยแหละ ไม่งั้นผมไม่ยิงเยอะหรอก ยิงออกตัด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  ยิงแทนในปืนกลเลยอะ ปืนกลมันไม่ค่อยดีด้วย อันนี้ยังรู้สึกว่ามันแรงกว่าเลย โอ้โห เป็นไง ไง ไง คล้ายๆกับไอ้ผึ้งนะครับ ผมพูดยังไม่จบเลย คล้ายๆกับผึ้งของ ไอ้เนี่ยแหละ ของ BioShock อะ ไปครับ มีใครอยู่ไหมในนี้ อะไรเนี่ย มีเสื้อให้เก็บอีกเหรอ New Hat หมวกใหม่ โอกาส 70% อ๋อ ทำให้ ติดไฟนะฮะ เอาเซ่ ก็เรายังไม่มีอะไรเลยในตอนนี้ เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย ต้องเผาไฟใช่ไหม <laughs> หรือว่ายังไง เพื่อความฮา เอาแล้วเราจะ ยังไงอ่ะ เราจะเปลี่ยนไอ้นั่นยังไงอ่ะ คือถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเลยเหรอ หรือว่ายังไง
The false shepherd, this anarchist, is either a mulatto dwarf or a Frenchman with a missing left eye,
ไปครับ ไม่ต้องไปสนใจ
no more than 4 foot and 9 inches.
เย่ออกมาข้างนอกแล้ว
Bet I can get to Monument Island from that station.
Gondola Station ไปครับ ลงตรงนี้ก่อน รู้มันต้องมีของให้เก็บ Monument Island ทางนี้ใช่ไหม มีใครอยู่แถวนั้นไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะ ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ เฮ้อ เดี๋ยวเพิ่มซอล ไป ดูสิ ผมมาอยู่ที่ร้านไหนอีกเดี๋ยว เพิ่มเฮลเพิ่มเฮลเฮลเต็มแล้ว ค้นในถังขยะ ไงล่ะ achievement นะฮะ กินให้หมด ว้าว บ้านใครวะเนี่ย นี่มันบ้านใคร มีใครอยู่ไหมคะ
Color were his eyes?
Blue. No, green. I can't remember. His eyes were bigger than that. Squinty.
เหมือนเขากำลังบอกเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตา
Miss, can you recall his hair color?
จะบอกว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องของเรา หมายถึงตัวเราเนี่ย ว่าลักษณะเราเป็นยังไง
Yes.
ว้าว
Okay, what about his temper?
เอาจริงอะ
Oh, he was certainly an anarchist.
หลบก่อนหลบก่อน
You can spot them anywhere.
Oh, I know.
That's a close likeness.
ไงครับ
Ah!
เออ เฮ้ย <laughs> โอ้ย เป็นกระดูกเลยเว้ยเฮ้ย ทำไมไม่ออกมาวะยังมีอีกเหรอ ไหนอ่ะ ผมรำคาญ BioShock ตรงเนี้ย เออ โอ้โห โอ้โหแล้วดูตายในไฟด้วยนะ ป่าครับ เจ๊ เจ๊ เจ๊ทำอะไรอยู่อะเจ๊ให้วาดรูปใครเดี๋ยวดูกันดิ เมื่อกี้เอาแล้วภาพก็เปื้อนเลือดอยู่เมื่อกี้ นี่คือเราเหรอ ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้หัวโล้นอย่างนี้นะ แล้วเขาวาดถึงใครอย่าบอกว่าเป็น หลวงพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปไหนเนี่ย เอา ไปทางไหนครับเมื่อกี้ ฮะ ตรงไหนต่อ ขึ้นไปอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆไง มันเหมือนเป็นแค่บ้านเฉยๆเหรอ แล้วสรุปข้างในนี้ไม่มีอะไรเลยไง อ้าว เหรอข้างในไม่มีอะไรเลย ทางที่เราต้องไปคืออยู่ตรงนี้ไง เฮ้อ ตายแม่งเอื้อ เอาสิมึง อ่ะ เอาไม่อยู่แค่นี้ จริงผมว่าบางทีเพลงมันก็เวอร์ไปสำหรับบางทีนะพอเวลาจบมันก็ อย่างเงี้ย ได้ยินบ่อยๆมันก็น่ารำคาญกันนะ แต่พูดงั้นไม่ได้ครับเกมนี้9 เต็ม 10ครับ10 10เต็ม 10เลยทีเดียวมีแต่คนให้นะไม่ว่าจะสำนักไหนก็ตาม แต่ผมว่ามันก็ดีจริงๆอะ <laughs> ดีกว่า BioShock ภาคที่แล้วแล้วอีกอะ ซึ่งแปลกมากนะฮะสำหรับ เกมที่ยังทำเป็นแบบว่าหลายๆซีรีส์แล้วยังทำเป็นแบบยังดีอยู่ได้ เป็นเหมือน Call of Duty แม่งเหมือนกันหมดอะ multiplayer เราออกได้แล้วใช่ไหมเย้ออกไปเลย แหมจะอยู่ไปใหญ่ บางทีบาง checkpoint นี่คือมันหมายถึงว่าเป็นเมืองเลยเหรอผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เรายังหานางเอกไม่เจอเลย อะไรเนี่ย แต่ละ Bells Vending Machine Crows Trap Trap 8 โอ้โห <laughs> ใช้ตังค์เยอะชิบหายเลยอ่ะ นึกว่าจะถูกๆกันนั่นแหละ ดีเนี่ยเก็บตังค์ไว้เยอะเนี่ย แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่า มันตั้ง หลายพัน Ride to the condo คืออะไรเนี่ย ดูสิ Uncanny Mystery in Columbia มันคืออะไร Columbia Murder and Fear Unfamiliar Sight เหมือนผีเหรอเหมือนวิญญาณอะไรเงี้ย What is it มันคืออะไร เหมือนเป็นวิญญาณผีอะไร What are these which appear and disappear Columbia's greatest mind isn't saying ฟิน ฟินแม่งทั้งวันนะ เฮ้ย นะฮะ นี่คือแกะดำใช่หรือไม่ ซึ่งก็คือผมเองอ่ะใช่ไหม เฮ้ยแสดงว่างั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันราคาถูกลงเราก็ต้องใช้นี่ใช่ไหมลองดูสิ ไอ้ยะ ให้ตังค์เพิ่มด้วยแต่ว่า โอ้ เอานี้ด้วยได้ไหมเออที่จริงงั้นแสดงว่าที่เราโอ้เราเพิ่มตังค์อย่างนี้ได้ก็ไม่บอกกัน โห ถ้าไม่มีแบบว่าขวดอะไรให้กินบ้างเลยอะอยากจะเพิ่มอีกอะหอไม่ได้แล้ว ไหนกว่า เนี่ยเหรอ ทำไมมันยืนนิ่งกันอะมันยืนนิ่งกันทำไม เอ้า อ๋อมัน <laughs> อยู่กระจกมันโถ อ้าวเชี่ยมาจากไหน มาจากไหนวะ มาจากไหนก็ไม่บอกกันเออ ลองเปลี่ยนปืนบ้างดีกว่าเว้ย เปลี่ยนดิเออ ไหนมาอีกเลยมาอีกเลย ผมเก็บของก่อน เออ เฮ้ย จริงไม่ต้องเล็งก็ได้เนี่ย แต่ผมชอบเล็งนะ มันวิ่งเข้ามาได้ทางเดียวโอเค ดีไป เอาไม่โดนเลยเว้ย มาเด้ ลานเลเอ็นเบช ไหนไหนวิ่งเด้วิ่ง วิ่งเข้าไป มันเข้ามาเข้ามาเออ เข้ามาเด้ ยังมีอีกเหรอ โหนี่มันดงมาเลยนี่หว่า ว้าว หมดยังครับ ยังไม่หมดอีกเหรอนั่นมันอะไร บอกว่าเป็นไอ อยู่แน่เว้ย วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่ง อ๋ออ่ะนั่นมันหุ่นยนต์ใช่ไหมอ้าวปืนหมดละ เฮ้ย วิ่ง โอ้ ใจเย็นดิใจเย็น อย่าเพิ่งทำอะไร คุยกันก่อนได้ <laughs> คุยกันก่อนได้อย่าเพิ่งไอ เออรู้สึกว่าเงินจะ เออ ทำไมต้องเลงเราด้วยอ่ะเฮ้ย แล้วรู้สึกมันจะหมุนได้360องศาด้วยนะเจ้าตัวนี้เนี่ย ทำไงดีวะ ว่าจะให้ยิงแม่ง เอา Yeah yeah เอาเซ่เอาเซ่ รู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นเหมือนตลาดอะไรสักอย่างครับอ๋อไม่ใช่มันเหมือนทางรถไฟอ่ะ ฮ่า แมงวันมีแต่แมงวัน แมลงมันโอ้ใคร รู้จักแมลงมันเนี่ยแสดงว่าค่อนข้าง เก่าแก่พอสมควรนะฮะ จริงๆดียังไม่เหมือนกับไอ้นี่เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างบนไหมเห็นแวบแวบ ไม่มีเนาะ ไปครับ เราใช้ machine gun จนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย คนกระเป๋า ซอล ฮ่า ไปทางไหนเนี่ย ออกประตูไม่ออกครับ ฮ่า มีซออะไรให้เก็บ กินกินกินลบๆมันจะกินทำไมเนี่ย ไม่มีไป รีบกันหน่อยแล้วกันนะฮะ นะครับผมมีนาฬิกาตั้งไว้ รับรองคราวนี้ไม่ เราจะสูบบุหรี่ทำไม สูบบุหรี่ทำไมเอ้าซอกูหายอีก โอ้ กินไม่เลือกเลยขอบคุณ แต่เกมนี้ไม่มี save ให้เปิดนะคือมันมีแต่ไอ้นั่นอะ ไปครับ ซอกูก็ นะ ตรงนี้ไม่โอ้นี่เป็นไงเกือบมาเช็คตรงนี้แล้วไหมล่ะเกือบแล้ว มีอะไรใช่ไหม มันมีประตูอยู่ทางนั้นแสดงว่ามันต้องออกไปแล้วมันก็เปิดได้ นาน ซอล ซอลอ่ะมีซอลไหมอ่ะ กูไม่ต้องการกระป๋องแค่นั้นซอลอ่ะไม่มีแมงเลย ดูวิกเกอร์เลยโหวิกเกอร์ยังแพงอยู่นะฮะไม่มีตังค์ว่ะ ไม่มีตังค์ เอาไงดี ตุ้ม เอาเงินมา มันเพิ่มโอ้โหเพิ่มมาแค่นี้อย่าเพิ่มเลยดีกว่า อย่าเพิ่มเลยดีกว่า อันนั้นมันยิงได้ปะเนี่ย Skyland Free อะไรเนี่ย Flight อะ Monument Flight ก็เขียนอย่างนั้นเหรอ มันเหมือน Flight ไง When you are close enough to skyline you can press space to get on it
The skylines, huh? Those things them coppers came riding in on back by the lottery.
โอ้เนี่ยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะฮะอ้าวโซโซ โซ โซโอ้โหซอเต็มเลยซอเต็มเลยวู้ ไปไปไป
That line heads to Monument Island. Worth a shot.
ไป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  เอาเงินกูมา เงินกูมา เพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อเยอะเหมือนกันประมาณ10 บาทโอ้ไม่เป็นไร ถือว่าเยอะแล้วไป ย่า
Looks like I can hop the skyline.
โอ้ shit
Whoa!
ว้าวว้าว
Whoa!
อะไรเนี่ย reverse lock on target อ๋อก็คือ aim down sight นั่นเองนะฮะ เฮ้อเอื้อ ไป
Believers, there is menace.
มาสินะจริงมาสิ
Shepherd here in Columbia, full of hate and avarice and guile,
นี่เป็นอะไรเนี่ย หน่วย maintenance เหรอ
like all his kind in the Sodom below.
ว้าว
He seeks the Lamb.
infusion อีกแล้ว สวัสดีครับ เพิ่มซอสแล้วกันครับเพราะว่าซอสเราน้อยเหลือเกิน
Hastens to her tower.
Just what the doctor ordered.
His intent
โอ้โหเฮลซอสเฮล มีแต่เหล้านะ
is ruin.
มีแต่เหล้าโอ้โหกินไปนี่ซอสหายหมด โอเคครับที่เราดีครับที่เราลงมาตรงนี้นะฮะ เราจะ กระโดดต่อไป
<laughs>
มี reverse ได้ด้วยอ่ะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นกูใช่ไหม ไม่เห็นกูใช่ไหม ไม่เห็นนะ <laughs> ไม่มีใครเห็นครับ บอกแล้วผมเป็นหน่วย stealth
And the Lord saw the wickedness of man was great,
คอมสต็อก หลวงพ่ออีกแล้ว
and he repented he had made man on the earth. Rain! 40 days and 40 nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive.
อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ ไง
You see, my friends, even God is entitled to a do-over.
อ๋อนี่มันบล็อกทางไว้ใช่ไหม
And what is Columbia if not another ark?
อ๋อไง แสดงว่าที่จริงเราต้องอันนี้อยู่แล้ว เราต้องลงมาตรงนี้อยู่แล้วไป
For another time.
เย้ วู้ วู้ วู้ให้ตายเลยโว้ ไอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
He's gone to ground.
Gone on the ground bitch bitch มามา มา มา เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างบน ไม่รอดหรอกไม่รอดไม่รอด มีไหมไม่มีละโอ้ ไรอ่ะ โอ้ถ้าจะแค่จะไฟกันเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ให้โดดลงอ่ะ จริงอ่ะ เฮ้ยเจาะ นะครับ
There's another skyline up above. Somehow get some elevation, I could probably reach it.
เราต้องหาทางไอ้นี่เพราะว่าตอนนี้มันบล็อกอยู่ใช่ไหม ซอล ที่จริงผมว่าผมเพิ่มซอลบ้าง ก็ได้นะ เพราะว่าจริง พลังชีวิตเรามันก็เยอะ คือถ้าไม่โง่จริงๆก็ตายไม่ตายง่ายๆหรอก อย่างคราวที่แล้วตายง่ายๆนะ เพราะว่ามันกระโดด คืออย่างนี้ฮะ เห็นว่าอย่างนั้นมันกระโดดไม่ได้แต่อย่างนี้มันเสือกกระโดดได้เพราะว่าอะไรไม่รู้เห็นมันเคยเห็นมันพูดบอกว่ามันเป็นแม่เหล็กเหรอ ไม่แน่ใจเนี่ยดูดิ ที่เงี้ยเสือกกระโดดได้ ผมก็ไม่เข้าใจพระเอก Kill you Kill you Kill you บอกว่ามึงจะฆ่ากูแล้วมึงไม่วิ่งมาวะ โอ้โห ทำไมเละเทะอย่างเงี้ยเนี่ย นี่มันโรงแรมหรือเปล่าเนี่ย Shit โอ้ เวลามันเข้ามาใกล้อย่างเงี้ยมันเสียวเหมือนกันนะเนี่ย รู้แล้วนะเวลาเข้ามาใกล้อะไรเงี้ยขึ้นเป็นหัวกะโหลกให้กด V ใส่ บางทีก็จะแบบ กดทำไมเนี่ย เฮ้ยลืมแมปไอ้นี่ว่ะ ลืมแมปปุ่มอะ ผมว่านะ นะครับสำหรับ episode นี้นะครับก็เอาไว้กันแค่เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ